ตะลึงสูตรนี้มดแมลงหายไปนานถึง 30 ปี แถมพริกชอบมาก โอ้โห มดตุยไปเลยจ้ะ สูตรนี้พริกดกติดดอกดี ดอกไม่ร่วง ผลไม่เน่า พริกใบหงิกงอค่ะแม่ ต้องเด็ดทิ้งนะคะ เกิดจากเจอเพลี้ยไฟลายแดงเข้ามากัดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบนะคะ ต้องเด็ดทิ้ง และใช้ขี้เถ้าถ่านสูตรพิเศษค่ะ โรยไปที่ยอดเลยจ้ะ และทิ้งไว้1คืนมาราดตามด้วยน้ำสะอาด หรือน้ำขี้เถ้าสูตรพิเศษ มาทำสูตรไล่มดแมลงหายจนลืมไปเลย คือขี้เถ้าถ่านนะคะ1ถ้วย ใครไม่มีขี้เถ้าถ่านใช้เปลือกไข่นะคะ และเราก็ใส่สิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือผงซักฟอก1ช้อนโต๊ะพูนๆกำจัดมดดำมดแดงมดคันไฟเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวกำจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมงหวี่แมงวันแมงสาบได้ด้วยพริกใบหงิกงอเด็ดยอดทิ้งหงิกอีกหลายใบค่ะแม่โรยขี้เถ้าทั้งหมดเลยค่ะขี้เถ้ามีฤทธิ์เป็นด่างปรับค่า pH ในดินแล้วเราก็ตักนะคะขี้เถ้าถ่านที่ผสมผงซักฟอกลงไป1ช้อนโต๊ะในน้ำนะคะ5ลิตร10ลิตรค่ะก็ไปราดรถเลยจ้าเพื่อนๆจะใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นไปกำจัดมดแมลงได้เหมือนกันนะคะอู้นอนเยอะค่ะแม่ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้ะไล่มดแมลง